กิน
โอ้
นี่ปลาอะไรขาวๆอันปลาอิหยัง
โอ้กระโดด
ปลากดคั่งบ่
ปลากดคั่ง
โอ้น่ะเห็นบ่ปลานิลมันก็บ่ใหญ่แรงเห็นบ่สมมันเป็นปีหนึ่งอะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเช็ดน้ำใส่เด้อ
ตีน้ำใส่กันคักค่ะ
โอ้ยหาแต่อันนี้เอาสวิงขาวมันก็ขึ้นได้เอง
อืม เอาหัวอาหารหว่านลงแล้วเอาสวิงสวนเอาเนาะ
นี่ เออนั่นปลานิลน่ะมันบ่ใหญ่ นี่นั่นนั่นปลานิล
เออ ค่อยๆ มาใกล้ๆเบิ่ง โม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  จับโทรศัพท์ดีๆก่อน
มันเกลือดูมันก็โคนเห็นบ่น่ะ โคนหลายมันก็ค่อยจะทำได้
อู้เบิ่งติล่ะอันนั้น ปลาเงียงขาวๆอู้ยมันปลาดุกบ่น้อ
ปรากฏคั่ง ปลาดุกใหญ่ใหญ่
โอ้
ใหญ่
แต่ตัวใหญ่อยู่เด้ปลากดคั่ง
เออ
โอ้ปลาตะเพียน
ปลานิลกระโดด
ปลานิลก็ตัวใหญ่ตัวน้อย
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ปานนี้ว่า5 เดือนเนาะใหญ่เนาะนี่เห็นบ่
อืม
มันยังส่ำ3 นิ้วอยู่ ปีหนึ่งแล้วนี่มันขวบปีหนึ่ง มันจะ3 ปีมันค่อยสิใหญ่
อืม
3 ปีใหญ่มันก็สิ
โอ้ แต่ก็พอทอดกินกับตำส้มบักหุ่งส่ำนี่
ถ้าปี70นี่กินนี่โอ้ บ่ต้องห่วงดอก
โอ้
อีก3 ปีสิม่วนนี่ ใหญ่ว่ามันควายตู้พู้นแหล้วนี่
โอ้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 ว้าวว้าวว้าวปลาฉลามของข้า ว้าวปลาฉลาม
อืม
อืม
ใหญ่เติบอยู่ แต่ว่าอีก2 ปีนี่โอ้ย มันเทิงสาบเลย ก็จะเห็นรอบนี้เนาะปลานิลนี่เนาะปกติบ่ค่อยเห็น
อืม โอ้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 ย โอ้โชว์ลีลากระโดดน้ำปลาตะเพียน
ปลาหยังตะเพียนบ่ขาวๆบ่ ใหญ่เติบ ม่วนปลาน้อยก็สิได้อยู่นำ แหนำแหนนำหยัง บ่ค่อยเห็น ปลาที่โหมันปากใหญ่เลย
อืม
มันได้กินปลาอื่นเขาได้กินเท่าเล็กน้อยมันเพิ่นแบบปูบาปูบาปูบา
คนหาหกเม็ดเทื่อเดียวเลย อืม
แล่นสวบเอาปลานี่
อืม อู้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  เออวานกระจายกระจายนะ
ให้ปลาเอื่นไปกิน 2 กิโลมันจะขายหยัง
แป๊บเดียว